คนรวยปะทะคนถังแตก
ตื่นได้แล้วค่ะคุณหนู คุณหนูคะ คุณหนูคะตื่นได้แล้วค่ะ
อืม อืม เช้าแล้วเหรอ
เช้าแล้วค่ะสักครู่นะคะคุณหนู นี่ค่ะคุณหนู นมแล้วก็เค้กค่ะ
น่ากินมากเลยอ่ะแต่วันนี้ขอแค่นมอย่างเดียวก็พอนะ อืมอิ่มแล้ว
นี่ค่ะคุณหนูรองเท้าดิฉันขอเก็บอาหารเช้าก่อนนะคะ กินเหลือใช้ทุกวันเลยดีจังเลยคนรวยกินต่อก็ได้เสียดายของ อร่อย
โอ๊ยตายฝุ่น โอ๊ยตื่นมาก็หิวแล้ว หาอะไรกินดีกว่า หมดแล้ว กินน้ำก๊อกก็ได้วะ ขออย่างชัวร์ ไปแต่งตัวก่อนดีกว่า
อาบน้ำเสร็จแล้ว ไตตี้เลือกชุดมาให้ฉันหน่อยสิ
ได้ค่ะคุณหนู เอาสองชุดนี้ไหมคะคุณหนู
อืมไม่อ่ะเคยใส่แล้ว
นี่นะคะยังไม่เคยใส่เลยนะคะ
อืมไม่เอาอ่ะไว้ค่อยใส่ช่วง winter แล้วกัน
แล้วนี่ล่ะคะ
อืมนั่นมันชุด summer อืมเอาอย่างนี้เอาชุดที่ฉันเพิ่งซื้อมาจากปารีสละกัน
อ๋อได้ค่ะ
A few moments later.
นี่ค่ะหมวก
โอเค ปารีสสไตล์ อ๋อ กระเป๋าหลุยส์วิกตองอย่าลืมนะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะกระเป๋า
ขอบใจจ้ะ perfect มากเลย
สวยมากค่ะคุณหนู
ชุดนี้แหละ จัดที่นอนก่อน ไม่มีแม่บ้านก็ต้องจัดเองนี่แหละ แพ้ผ้าขนผ้าห่มฝุ่นใช่ไหมเลย เจอ เสร็จละ
คุณหนูแน่ใจเหรอคะว่าไม่ให้คนขับรถพาไป
ไม่เป็นไรจ้ะ วันนี้อยากขับรถเล่นๆชิวๆอ่ะ ขอบใจนะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะคุณหนู
เดี๋ยวไม่ทันแล้วเนี่ย รีบรีบเฮ้ยขนมปังตก เรื่องของ ยิ่งเงินไม่มีอยู่ด้วย นั่งชิวดีกว่า อ่านหนังสือให้จบ
โอ๊ปคนจรจัดนี่ ทำบุญซะหน่อย นี่แหละได้แล้ว นี่จ้ะ
เฮ้ยกาแฟฉัน
โอ๊ะ เออตายแล้วฉันว่าคนจรจัดไม่เป็นไรฉันเก็บให้
คุณขอ
เฮ้ย ไปดีกว่า
แล้วกาแฟฉันจะกินไงวะเนี่ย เดี๋ยวได้ตังมาก็ไม่เป็นไร ซื้อใหม่ก็ได้วะได้ตังและถังแตกพอดี อุ้ยลืมไปโอ้โหเค็มปีแล้ว
เสริมสวยซะหน่อย
อืม สบายไหมคะ
สบายมากเลยค่ะ
อืม เดี๋ยวนวดตรงนี้เสร็จนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นขั้นตอนการมาร์กหน้านะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวอย่างแรกนะ นี่ขออนุญาตเอาแตงกวามาวางก่อนนะจึ๊บต่อไปมาร์ค tomato นะคะ นี่
เย็นสบายมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ นี่ อ่ะ ต่อไปก็เสริมด้วยใบเปปเปอร์มินต์นะคะ ตึง
อืมเอ่
นึงนะคะ
มแต่กลิ่นมันเหมือนใบกะเพราอยู่นะคะเนี่ย
มันเป็นพืชตระกูลเดียวกันค่ะ นี่ สบายไหมคะ
สบายมากเลยค่ะ
เดี๋ยวมาไปก่อนนะคะ นี่ สบายไหมคะ นี
สบายมากเลย่ค่ะ
สบายไหมคะ
สบายมากเลยค่ะ
นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
นายผลหมดแล้วเนี่ย อยากมาร์กหน้าใช่ไหมเลย มาร์กหน้าดีกว่า แต่ใช้วิธีประหยัดประหยัดแบบเราดีกว่า ช่วงนี้ยิ่งถังแตกอยู่
เอานี่กากกาแฟ
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยดูด้วยว่าเราจะเอาอันนี้
ใช่ มาขอประจำเลย
ก็ฉันถังแตกนะแต่ฉันก็อยากสวย ขอบคุณนะ
บ๊ายบายค่ะ
อ่ะ เสร็จละ เดี๋ยวตั้งเวลาก่อนดีกว่า ประมาณสัก10 นาที เสร็จ
A few moments later.
อ่ะ ครบละ สวยละ ไม่เคยโทรมา เฮ้ย เฮ้ย โทรศัพท์เรา โอ้ย พังหมดแล้วเนี่ย ลองใส่ก่อน เปิดไม่ติดอ่ะ พังหมดแล้ว สงสัยต้องเก็บเงินซื้อเครื่องใหม่ซะละ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงได้แล้วโทรศัพท์ใหม่ของเรา อุตส่าห์สะสมตังค์มาตั้งนานนี่ถ้าอาณาเห็นนะอาณาต้องดีใจกับเราแน่ๆเลย ดีใจจังเลย เฮ้ยพี่นาพี่นาพี่นาเอ้านี่
สวัสดีจ้า
หนูมีอะไรมาโชว์ให้ดูคือแบบ โทรศัพท์อันใหม่อุตส่าห์เก็บเงินซื้อเองนะเนี่ยดูดิมันแบบสแกนลายนิ้วมือได้ด้วยรู้ไหมสแกนหน้าก็ได้เห็นไหมไอโฟนเราอุตส่าห์ซื้อมาเลยเนี่ยคือแบบ
เอาพอของบัวน่ะล้าหลังและตรงนี้ นี่ iPhone 18
ไอโฟน18
เห็นไหมล้ำกว่าของบัวตั้งเยอะ ของพี่หน้าไม่ต้องทัชสกรีนนะทำอย่างนี้ ก็ล็อกหน้าจอได้แล้วจ้ะ
อุตส่าห์สะสมตังค์มาตั้งนาน โลกไม่ยุติธรรมเราเลย
ขอบใจจ้าไตตี้
เดี๋ยวดิฉันไปสั่งเค้กสั่งเครื่องดื่มให้นะคะ
ได้จ้ะ อยากให้ทุกคนมางานวันเกิดฉันไวๆจัง
ถึงละวันเกิดเพื่อน รีบมาเป็นคนแรกเลยเนี่ย
มาหน้ามาแล้วค่ะเอ้าบัว นี่มาก่อนเพื่อนเลยนะวันนี้
ของขวัญอุตส่าห์เตรียมมาให้เลยเนี่ย
ขอบใจมาก
สวัสดีพี่หน้า
เอาทุกคน
เอาแล้วเหรอรุด
อ่ะของขวัญ
ขอบใจนะ
สุขสันต์วันเกิดนะแก
ขอบใจมากขอบใจมากขอบคุณที่มาด้วยนะ อ่ะเอาก่อนเลย
นี่เธอสั่งมาให้เราเหรอเนี่ย
พิเศษเลย
จริงดิ
ใช่เราให้เธอเลย
ช่วงนี้ยิ่งถังแตกอยู่ไม่ค่อยได้กินข้าวนี้เท่าไหร่
โอ้ยขอบคุณนะ
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อธิษฐานก่อนเลยเธอ
โอเค
เย้
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่มางานวันเกิดเราอะ
แกเธออธิษฐานว่าอะไรอ่ะ
มีบอกหรอกเป็นความลับ
เฮ้ยอิจฉาชีวิตอาน่าจังเลย อยากมีชีวิตเหมือนพี่อาน่าจังเลยอ่ะ
สิ่งที่เราอธิษฐานนะ ก็คือเราอยากมีชีวิตที่มีสีสันมากกว่านี้จริงๆแล้วมันก็ดีอยู่แล้วนะแต่เราแบบมันน่าเบื่ออยากได้มากกว่านี้ ยังไงก็ขอให้ชีวิตเรามีการเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้ด้วยเถิด ขอบใจมากนะเดี๋ยวของขวัญเราจะไปแกะที่บ้าน
โอเค
ได้เลย
บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์
จริงเหรอ?